สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาสอนถอดพวงมาลัยนะครับ มีคน inbox เข้ามานะครับลูกเพจนะครับ inbox เข้ามาบอกว่าอยากให้สอน วิธีการถอดพวงมาลัยนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไปติดตั้งตัวนี้เองนะครับตัวไอชุด control วิทยุเองเห็นว่าสั่งมาจากแอปช้อปปิ้งนะครับที่จะมาติดตั้งเองแล้วทีนี้เขาถอดไม่เป็นนะครับก็เลยจะให้สอนถอดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนการถอดพวงมาลัยเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับ สำหรับการถอดพวงมาลัยนะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือไอ้ตัวนี้ไขควงนะครับที่เป็นหัวแฉกๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราถอดเนี่ยเราต้องใช้เบอร์อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดตัวพวงมาลัยกันนะครับสิ่งแรกนะครับก่อนที่เราจะถอดเนี่ยเราต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับมันจะมีตัวฝาปิดอยู่สำหรับรถ รุ่นนี้นะครับคันนี้มันจะมีการติดตั้งตัว Cruise Control นะครับมันก็จะติดตัวนี้หน่อยนะครับ เนี่ยไอ้ฝาตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับเพราะว่าเราต้องขันน็อตนะครับเนี่ยแกะออกมาเลยแบบนี้นะครับ อันนี้คือฝานะครับแกะออกมานะครับสิ่งที่เราจะเจอนะครับเราเห็นน็อตไหมครับหัวที่เป็นแฉกๆรูปตัวดาวนะครับ เนี่ยรูปดาวมันจะเราที่เราจะต้องถอดออกนะครับเพราะว่าเราจะเปิดฝาตัวแป้นแต่นะครับตรงแต่ พวงมาลัยนะครับเราต้องถอดตัวนี้ออกเราถึงจะเอาแต่ออกได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ สำหรับอีกฝั่งนะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะครับมันจะไม่มีตัว Cruise Control นะครับเราก็สามารถที่จะแกะออกได้เลยนะครับ ใช้เล็บเรานี่แหละแกะออกนะครับหรือว่าถ้าใครมีไขควง ปากแบนๆนะครับก็สามารถที่จะมาแกะออกได้นะครับ ถ้าเล็บแกะไม่ออกนะครับเราก็ต้องใช้ไขควงแบนนะครับมาแกะออกก็ ถ้าใครมีตัวพลาสติก แนะนำให้ใช้พลาสติกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรถพลาสติกไอ้รถเรามันจะเป็นรอยนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมานะครับเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีน็อตตัวเป็นตัวดาวเหมือนกันนะครับเห็น ข้างในนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวไขควงหัวที่เป็นรูปดาวนะครับรูปดาวเนี่ยเอามาเทียบให้ดูว่าใช้เบอร์อะไรนะครับ หัวที่ผมใช้งานจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ หัวรูปดาวนะครับเบอร์ที่ใช้ก็คือตัว1/4นะครับเนี่ยเบอร์1/4เห็นไหมครับ ที่ใช้นะครับเดี๋ยวเราไปขันกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขันออกมาแล้วนะครับน็อตมันจะไม่หลุดออกมานะครับเพราะว่ามันจะมีตัวพลาสติกตัวนี้นะครับมีตัวยาง ไว้คอยล็อกตัวน็อตไว้อยู่นะครับขันออกมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปขันอีกด้านหนึ่งนะครับ ออกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเราก็คือการเปิดตัวแป้นแต่ออกมานะครับก็คือตัวนี้นะครับเวลาที่เปิดออกมาเนี่ยเราจะดึงกระชากนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับมันก็จะมีถุงลมตรงพวงมาลัยอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือมันขยับได้แล้วเห็นไหมเนี่ยออกมาแล้ว ยกออกอย่างนี้เลยแต่ว่าระวังนะครับมันจะมีสายตัว Airbag อยู่นะครับ เห็นไหมครับสาย Airbag นี่ก็คือสาย Airbag นะครับเราต้องถอดสาย Airbag ออกก่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับ จุดนี้เดี๋ยวผมต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับว่ามันสายอะไรบ้างนะครับพอดีว่าเดี๋ยวผมจะไม่ถอดสาย Airbag นะครับ แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำเนี่ยให้ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ของรถยนต์ของเรานะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงพวงมาลัยนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือสายตัวชุดตัว control วิทยุของเรานะครับก็คือตัวนี้นะครับสองข้างตรงนี้ก็คือตัว control วิทยุนะครับสายสีฟ้าๆนี่แหละ เสียบเข้าไปนะครับ ถามว่าเราเอาสายตัวนี้มาเสียบรถอันติดเดิมๆได้ไหมมันไม่ได้นะครับมันต้องมีการ เปลี่ยนสไปรอนพวงมาลัยก่อนนะครับให้มันรับกันนะครับแล้วก็มันจะมีแจ็คตัวหนึ่งนะครับที่เสียบกับตัววิทยุเดิมๆของรถยนต์ของเรานะครับเดินมานะครับ แล้วก็มาเสียบตรงคอพวงมาลัยนะครับตรงคอพวงมาลัยเนี่ยมันก็ต้องเอาตัวนี้ออกนะ เนี่ยตัวกล่องตัวนี้ออก อีกทีหนึ่งนะครับมันถึงจะสามารถ เดินสายได้นะครับถ้าถอดแค่พวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ตรงนี้น่าจะเบอร์19นะครับใช้เบอร์19ถอดออกถ้าจะเปลี่ยนพวงมาลัยนะ ก็คือใช้เบอร์19ถอดออกแล้วก็ดึงพวงมาลัยออกได้เลยนะครับนี่แหละนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่ประกอบก็เหมือนเดิมนะครับประกอบเหมือนเดิมเอาแป้นแต่ใส่นะครับแล้วก็ขันน็อต2ตัวให้เรียบร้อยนะครับการถอดพวงมาลัยมันก็ไม่ยากนะครับก็มีน็อตอยู่ ประมาณนี้นะครับมีน็อตอยู่3ตัวนะครับตัว รูปหัวที่เป็นดาวนะครับ2ตัวแล้วก็ น่าตัวนี้น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเบอร์19นะครับใช้เบอร์19ขัน ออกแล้วก็ กระชากพวงมาลัยออกได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมถอดสายแพรให้เรียบร้อยทีนี้นะครับการที่เราถอดพวงมาลัยเนี่ยเราต้องตั้ง พวงมาลัยตั้งล้อให้ตรงก่อนนะครับก่อนที่จะถอดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับล็อกตัวสไปรอนไว้นะครับอย่าให้มันหมุนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหามันจะขาดนะครับเวลาที่เราเอาไป ประกอบใช้งานนะครับตัวข้างในสไปรอนเนี่ยมันจะมีสายทองแดงอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะขาดถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในองศาการตั้งพอดีล้อตรงของเรานะครับแล้วก็อย่าไปหมุนเล่นนะครับถ้าถอดออกเนี่ยตัวนี้อย่าไปหมุนเล่นนะสไปรอนเดี๋ยว ตัวทองแดงข้างในมันจะขาดซื้อของแท้เอามาติดตั้งมันก็หลายตังค์อยู่นะครับก็หลักพันนะครับอันนี้ข้อควรระวังเลยถ้าเกิดว่าถอดพวงมาลัยออกมาต้องหาตัว cable tie มามัดไว้นะครับไม่ให้ ตัวองศาหรือว่ามันหมุนนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับเราจะไม่รู้ว่าตรงไหนคือจุดกึ่งกลางมันหมุนไปกี่รอบอันนี้เราจะไม่รู้นะครับอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เวลาที่ถอดตัว แอร์แบ็กนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับในการถอดพวงมาลัยรถยนต์นะครับอันนี้ก็คือของ Toyota หรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันก็คง คล้ายๆกันนะครับก็คล้ายๆกันน็อตไม่กี่ตัวหรอกนะครับแต่ว่าเวลาก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยเราต้องไปถอดขั้วแบตก่อนนะครับถอดขั้วลบนะครับถอดขั้วแบตออกก่อนจะได้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาถามกันได้นะครับก็จะพยายาม รีบตอบให้หมดนะครับหรือถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ